รื่องมาที่ดินแดนเถื่อนภายในออสเตรีย มันเป็นทุ่งทะเลทรายที่กฎหมายนั้นเข้าไม่ถึง ผู้คนนั้นอยู่อย่างยากลำบากและขัดสน แถมอัตราการเกิดอาชญากรรมก็ยังสูงลิ่ว และทุกคนก็จำเป็นต้องพกปืน ไม่อย่างนั้นชีวิตของพวกเขาจะไม่ปลอดภัย อีริก อดีตทหารผ่านศึก เขาได้นั่งอยู่บนรถคันโปรดของเขา ก่อนที่เขาจะลงรถและเข้าไปนั่งดื่มในร้านค้า และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่ชายสามคนที่กำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ประกอบไปด้วยเฮนรี่ อาชีและคาเลฟ เฮนรี่พยายามบอกกับอาชีว่าให้อาชีวนรถกลับไปช่วยน้องชายของเขาที่มีชื่อว่าเรที่ตอนนี้กำลังบาดเจ็บอยู่ที่ที่เกิดเหตุที่พวกเขานั้นหนีมา แต่เฮนรี่ก็ได้บอกว่าเรน่ะบาดเจ็บเกินไปป่านนี้เขาตายแล้ว ซึ่งคาเลฟก็พูดเช่นกันว่าน้องชายของนายน่ะตายแล้วและมันก็สมควรตาย นั่นเพราะมันเป็นเด็กอ่อนแอที่ดูแลตัวเองไม่ได้ เฮนรี่เมื่อได้ยินดังนั้น จึงโมโหคาเลฟมากและได้พุ่งเข้าไปต่อยคาเลฟ ฮาชีที่กำลังขับรถอยู่เขาก็ได้ตกใจและทำให้รถเสียหลักพุ่งชนยางที่อยู่ข้างทาง เมื่อพวกเขาพยายามเอารถออกมา มันก็ออกไม่ได้ จึงได้ตัดสินใจว่ารถคันนี้มันใช้ไม่ได้แล้ว และได้ออกไปปล้นรถคันหนึ่ง โดยรถคันนี้ก็คือรถของอีริกที่เขานั้นจอดเอาไว้ ทั้งสามคนได้ทุบกระจกจากนั้นก็ได้ขโมยรถของอีริก เมื่ออีริกได้ยินว่ารถของเขานั้นโดนทุบเขาจึงรีบวิ่งออกมา แต่มันก็ไม่ทันแล้ว ทั้งสามคนขับรถอีริกออกไปแล้ว อีริกได้เหลือบไปเห็นรถของพวกมันที่จอดเสียอยู่ข้างทาง เขาจึงพยายามเอารถออกมาจากยางรถ และทำให้รถนั้นขับได้อีกครั้งหนึ่ง เขารีบขับตามทั้งสามคนไป จนเมื่อตามทันเขาก็ได้ขับขนาบข้างและมองหน้าพวกมันอยู่แบบนั้น มันทำให้พวกเฮนรี่นั้นโมโหและเอาปืนจ่อจะยิงอีริก อีริกจึงได้ลดความเร็วลง จากนั้นก็ขับตามพวกมันแบบนั้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดทั้งสามคนก็ทนไม่ไหว พวกเขาได้จอดรถและคุยกับอีริกว่าต้องการอะไร ซึ่งอย่างเดียวที่อีริกต้องการคือรถคันโปรดของเขาแน่นอนว่าทั้งสามคนนั้นไม่ยอมให้เพราะพวกเขาต้องใช้หนี อีริกจึงได้บอกว่าถ้าไม่ยอมให้เขาจะตามทั้งสามคนไปทุกที่และฆ่าทั้งสามคนตายซะ ทำให้คาเรฟนั้นโมโหจะเข้ามาซัดอีริก แต่อีริกก็ได้ตรงเข้าไปบีบคอคาเรฟ ทั้งที่พวกมันมีอาวุธเต็มมือแต่อีริกนั้นก็ไม่กลัว เฮนรี่เห็นดังนั้นจึงใช้สันปืนทุบเข้าไปที่หัวของอีริกและเขาก็ได้สลบไป จากนั้นทั้งสามคนก็ลากอีริกไปทิ้งข้างทาง และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เรน้องชายของเฮนรี่ที่ตอนนี้กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ใกล้ๆกับทหารที่เสียชีวิตข้างๆเขา เพราะถึงที่นี่จะไม่มีกฎหมาย แต่รัฐบาลก็ได้จ้างทหารพวกนี้คอยดูแลเขตนี้ให้กับทางรัฐบาล ทหารที่อยู่ในเขตก็มีหน้าที่ลาดตระเวนพร้อมกับจัดการพวกอาชญากรต่างๆที่เกิดขึ้น เลที่ตอนนี้ได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก เขาจึงรีบไปขึ้นรถทหารและขับหนีออกมาจากตรงนั้นก่อน ส่วนอีริกที่โดนทิ้งไว้ข้างทาง เขาก็ได้ฟื้นขึ้นมาและขับรถออกตามหาทั้งสามคนต่อ เขาได้ขับรถไปตามถนนเรื่อยๆ และได้เจอกับร้านค้าแห่งหนึ่ง จึงได้จอดแวะที่นั่น และก็ได้ถามว่าเห็นชายสามคนที่ขับรถมาทางนี้บ้างไหม ซึ่งคนขายของก็บอกว่าไม่เห็นเลย อีริกจึงได้บุกเข้าไปภายในบ้านอีกหลังหนึ่ง ซึ่งก็มีเด็กหนุ่มที่กำลังนั่งเล่นอยู่ อีริกจึงได้ถามเด็กหนุ่มคนนี้ว่าเห็นชายสามคนที่ขับรถมาไหม ซึ่งเด็กหนุ่มก็บอกว่าไม่เห็น เขาจึงได้เปลี่ยนคำถามว่านายอยู่กับใครบ้าง ซึ่งเด็กหนุ่มก็บอกว่าอยู่กับแม่ อีริกจึงไปถามแม่ของเด็กหนุ่มคนนี้ แต่เธอก็ไม่ยอมพูดอะไรเลย ซึ่งถ้าอยากให้เธอพูดเขานั้นต้องมีของมาขู่เธอ อีริกได้ยินเสียงคนสามคนกำลังนั่งเล่นกันอยู่ซึ่งเขาก็นึกว่าจะเป็นสามคนที่ขโมยรถของเขาแต่มันไม่ใช่อีริกจึงได้ใช้โอกาสนี้ถามทั้งสามคนว่ามีปืนขายไหมซึ่งคนแคระที่กำลังนั่งเล่นอยู่เขาก็บอกว่ามีและเขาก็ได้พาอีริกไปเลือกปืนเมื่ออีริกได้ปืนแล้วเขาก็ได้สังหารชายคนนี้ลงไปทันทีจากนั้นก็เอาปืนมาขู่แม่ของเด็กหนุ่มในตอนแรกพร้อมกับทวนคำถามว่าเห็นชายสามคนที่ขับรถเขามาไหมและคราวนี้เธอต้องยอมพูดเพราะเขานั้นมีปืนและเธอก็บอกว่าเห็นคนสามคนขับรถผ่านไปทางนี้แต่พวกมันไม่ได้แวะที่นี่และอีกอย่างหนึ่งนายคนรักรถคันนั้นมากสินะอีริกที่ได้ยินเธอพูดถึงเรื่องรถเขาจึงได้เงียบและเดินออกไปทันทีแต่เมื่ออีริกเดินออกมาเขากลับเจอเรน้องชายของเฮนรี่ที่เขานั้นหนีจากพวกทหารมาได้แล้วเขาจำรถของพี่ชายของเขาได้และได้เข้ามาหารถคันนี้เมื่อเจออีริกเขาก็ถามทันทีว่านี่รถของพี่ชายเขาและพี่ชายเขาเฮนรี่นั้นอยู่ที่ไหนอีริกเมื่อได้รู้ว่าเรเป็นน้องชายของเฮนรี่เขาก็โมโหมากและก็ไปถามกับเรว่าเฮนรี่นั้นอยู่ที่ไหนเพราะพวกมันขโมยรถของเขาไปแต่ก่อนที่เรจะได้ตอบอะไรโดยพิษบาดแผลเขาก็ได้สลบคามือของอีริกและเรเป็นเบาะแสเดียวที่เขาจะสามารถหารถของเขาได้เขาจึงจำเป็นต้องช่วยชีวิตของเรก่อนอีริกได้กลับไปยังร้านค้าตอนแรกที่เข้ามาและได้ถามว่าแถวนี้นั้นมีหมอไหมแต่พ่อค้าก็ไม่ได้ตอบข้อมูลให้แบบฟรีๆเขาได้บอกให้อีริกซื้อของอะไรจากร้านเขาไปอย่างหนึ่งแน่นอนว่าอีริกนั้นยอมซื้อจากนั้นเขาจึงได้บอกเส้นทางไปที่บ้านของหมออีริกได้ขับตามเส้นทางมาเรื่อยๆตามที่เจ้าของร้านนั้นบอกในที่สุดเขาก็ได้มาถึงบ้านของหมอแต่มันก็มืดแล้วเขาจึงได้เข้าไปเคาะประตูพร้อมกับกำปืนไว้แน่นทันใดนั้นคุณหมอที่เป็นผู้หญิงก็ได้ออกมาพร้อมกับเอาปืนจ่อเขาเอาไว้และสามีของเธอเช่นกันอีริกพยายามบอกกันทั้งสองคนว่าเขานั้นพาคนเจ็บมารักษาหมอจึงได้บอกให้อีริกไปเอาคนเจ็บเข้าไปหาเธอเธอไม่รอช้ารีบรักษาเรทันทีพาเอากระสุนที่เรนั้นโดนยิงออกมาเมื่อเรรอดแล้วอีริกจึงได้จ่ายค่ารักษาให้กับเธอแต่เธอกลับบอกว่าเธอนั้นไม่รับเธอทำก็แค่อยากจะช่วยพร้อมกับพาอีริกไปดูห้องห้องหนึ่งที่เธอนั้นเก็บหมาไว้เยอะมากมันเป็นหมาที่ลูกค้าของเธอนั้นฝากเลี้ยงแต่คนที่ฝากเลี้ยงก็ไม่เคยเอาพวกมันกลับไปเลยแต่เธอก็สงสารไม่กล้าเอามันไปปล่อยทิ้งไม่อย่างนั้นชาวบ้านแถวนี้จะล่าพวกมันเป็นอาหารเพราะทุกคนนั้นยากจนมากโดยความสงสารเธอจึงได้จำใจและเลี้ยงพวกมันไว้แบบนี้ต่อมาเมื่อเรฟื้นเธอจึงได้ไปดูแผลให้กับเรและเมื่ออีริกรู้ว่าเรฟื้นเช่นกันเขาก็ได้เอาปืนจ่อใส่เรทันทีและได้ถามเรเกี่ยวกับพี่ชายของเรว่าพวกมันนั้นจะไปไหนด้วยความที่เรเขาเป็นคนที่ขี้ขลาดมากโดนปืนจ่อเขาก็กลัวและเขาก็ได้บอกกับอีริกว่าพวกพี่ชายและเพื่อนๆของเขาจะไปที่คารูนเพื่อเจอกับใครคนหนึ่งและเดี๋ยวเขาจะเป็นคนนำทางให้กับอีริกเองแต่แล้วเสียงกริ่งของบ้านก็ได้ดังขึ้นสองครั้งอีริกที่ตกใจจึงได้ถามหมอไปว่านี่มันเสียงอะไร มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ว่ามีคนมาดังขึ้นหนึ่งครั้งมีรถมาหนึ่งคันดังขึ้นสองครั้งแปลว่ามีรถมาสองคันอีริกที่รู้สึกแปลกๆจึงได้บอกให้หมอนั้นไปเอาปืนไรเฟิลมาให้กับเขาตอนแรกหมอก็งงและไม่ยอมไปแต่ว่าอีริกก็ได้ขู่หมอจนเธอนั้นต้องไปหยิบให้อีริกได้แอบดูลาดเลาอยู่ที่หน้าต่างซึ่งสามีของหมอก็ได้ออกไปคุยกับรถทั้งสองคันว่ามาที่นี่ทำไมแต่แล้วสามีของหมอก็ได้ล้มลงเธอโดนคนในรถนั้นยิงจนเสียชีวิตหมอนั้นช็อกและตกใจมากส่วนอีริกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าพวกนี้คือพวกของคนแคระที่เขาฆ่าไปตอนที่เขาได้ปืนมาตอนแรกพวกมันคงมาล้างแค้นให้กับเพื่อนของพวกมันอีริกจึงได้งัดฝีมือการยิงปืนในตอนที่เขานั้นอยู่ภายในกองทัพเขาเป็นคนที่ยิงปืนแม่นมากซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ต่างกันเขาได้รัวไรเฟิลใส่พวกมันและพวกมันก็ได้เสียชีวิตทั้งหมดแต่ตอนนี้ไม่ใช่เพียงแค่พวกนั้นที่โกรธแค้นซึ่งหมอก็โกรธแค้นอีริกด้วยเช่นกันที่ทำให้สามีของเธอนั้นตายเธอนั้นโวยวายใส่อีริกแต่อีริกก็จับหัวของเธอกดไว้กับพื้นจากนั้นก็ได้พาเรออกมาจากบ้านและให้เรนำทางไปที่คารูนทั้งสองคนออกเดินทางกันแต่เรที่เขาได้รับบาดเจ็บอยู่เขาก็เผลอหลับไปและเมื่อเรตื่นขึ้นอีริกจึงได้ตัดสินใจหาที่พักกันก่อนเพราะเขาก็ต้องพักด้วยและพวกเขาก็ได้เจอที่พักที่หนึ่งที่เหมาะอีริกก็ได้สงสัยว่าที่นี่มันคือที่ไหนแต่เรเขากลับไม่รู้ทั้งที่ตัวเรนั้นเป็นคนนำทางอีริกมาอีริกนั้นโมโหมากและอยากจะฆ่าเรแต่เรก็บอกว่าเดี๋ยวเขาน่ะจะไปถามเจ้าของโรงแรมให้เรได้เดินเข้าไปหาเจ้าของโรงแรมที่อยู่กับลูกๆของเขาและได้ถามว่าที่นี่ที่ไหนและมีทางไปคารูนที่ใกล้ที่สุดไหมซึ่งเธอก็ยอมบอกเรแต่โดยดีและเรจึงได้ขอข้าวเธอกินด้วยจากนั้นเรจึงได้กลับมาหาอีริกและบอกข้อมูลกับอีริกแต่เรที่กลัวโดนอีริกฆ่าตายซะตรงนี้เขาก็บอกว่าอีริกจำเป็นต้องมีเขาต่อให้ถึงคารูนแล้วถ้าอีริกไม่รู้ว่าพี่ของเขานั้นอยู่ไหนอีริกก็ไม่สามารถหาตัวพวกเขาเจอแต่เขานั้นรู้เพราะฉะนั้นอีริกต้องพาเรไปด้วยแบบไม่มีทางเลือกแต่อีริกก็สงสัยว่าทำไมเรนั้นถูกทิ้งเอาไว้และพวกเขาไปทำอะไรแถวนั้นโดยเรก็ได้บอกเขานั้นทำงานขุดเหมืองและอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้โดนทิ้งเดี๋ยวพี่ของเขาก็มาช่วยเขาแล้วพี่ของเขาไม่เคยปล่อยให้เขาเป็นอันตรายแต่อีริกนั้นก็แย้งกับความคิดเห็นนี้ถ้าเฮนรี่ไม่อยากให้เรเป็นอันตรายจริงทำไมเรที่โดนยิงพวกมันกลับไม่ไปช่วยแถมทิ้งเรให้นอนบาดเจ็บเจียนตายอยู่แบบนั้นนี่มันก็ชัดเจนแล้วว่าพวกมันตั้งใจทิ้งนายพวกมันไม่แยแสด้วยซ้ำว่านายน่ะจะเป็นยังไงเมื่อเรได้ยินเขาก็ได้รู้สึกไม่ดีเป็นอย่างมากและคิดมากเกี่ยวกับคำพูดของอีริกว่าพี่ชายของเขานั้นไม่สนใจและทิ้งเขาแล้วจริงๆหรอเขาวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากและเอามานั่งคิดต่อภายในห้องนอนจนได้มีเสียงรถทหารขับมาแถวนี้เรเขานั้นกลัวว่าทหารจะเข้ามาจับตัวเขาเขาจึงได้ไปคว้าปืนของอีริกที่อยู่บนหัวเตียงและพยายามเล็งไปที่หน้าประตูจนเสียงเคาะประตูมันดังขึ้นโดยความกลัวของเขาเขาจึงได้รัวกระสุนใส่หน้าประตูจนเสียงเคาะนั้นมันเงียบไปเขาค่อยๆเปิดประตูออกไปดูแต่สิ่งที่เขาพบกลับเป็นลูกของเจ้าของโรงแรมที่เขานั้นเพียงแค่อยากจะเอาผ้าห่มมาให้กับเร ทำให้เรนั้นรู้สึกผิดเป็นอย่างมากเขารีบปิดประตูและนั่งสั่นอยู่หน้าประตูด้วยความขี้ขลาดจนทหารทั้งสามคนที่ผ่านมาแถวนี้เขาได้เห็นลูกเจ้าของโรงแรมนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าประตูพวกเขาก็รู้ว่าคนร้ายยังอยู่ในห้องพวกเขาไม่รอช้ารัวกระสุนใส่ห้องนั้นทันทีเลที่ตกใจจึงได้หันปืนกลับไปสวนเสียงยิงกันนั้นมันดังมากทำให้อีริกนั้นได้ยินเสียงปืนและเข้ามาเห็นว่าเหล่าทหารกำลังรัวกระสุนใส่เรแถมหน้าประตูก็ยังมีศพลูกเจ้าของโรงแรมอีริกก็ได้รู้แหละว่าเรน่ะเป็นคนทำแต่ตอนนี้เขายังปล่อยให้เรที่เป็นข้อมูลสำคัญนั้นตายไม่ได้เขาได้ลอบเข้าไปข้างหลังของทหารทั้งสามคนจัดการพวกเขาลงไปได้อย่างง่ายดายและรีบบอกให้เรออกมาจากห้องพร้อมกับขับรถหนีออกไปจากที่นี่ก่อนจนพวกเขาได้เดินทางมาสักพักหนึ่งเมื่อคืนพวกเขาก็ยังไม่ได้พักทำให้พวกเขานั้นเหนื่อยล้ามากอีริกจึงพยายามจะหาที่พักก่อนและได้ไปเจอกับหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งจึงได้ตัดสินใจเข้าไปพักที่นี่ก่อนซึ่งเมื่อพวกเขาได้พักกันแล้วเรก็ได้บอกกับอีริกว่าตลอดการเดินทางที่ผ่านมาเขารู้สึกว่าอีริกนั้นปกป้องเขาได้จริงๆไม่เหมือนกับพี่ชายของเขาที่ตอนนี้คงทิ้งเขาไปแล้วตอนนี้ในใจของเรเริ่มเกลียดชังพี่ชายของตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแต่อีริกก็ไม่ได้สนใจเขาแค่ใช้เรเป็นเครื่องมือเท่านั้นและเขาก็ได้เข้านอนจนหนังได้ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาเรที่เขานั้นตื่นเช้าเขารีบออกมาปลดทุกข์นอกบ้านส่วนอีริกที่นอนอยู่เขากลับโดนกลุ่มทหารที่ตามเขามาตั้งแต่เมื่อคืนเข้ามาจับตัวเอาไว้ได้ส่วนเรที่ปลดทุกข์เสร็จแล้วเขาก็กลับมาแต่ก็เห็นว่าอีริกกำลังโดนพวกทหารจับตัวไปเขาจึงได้ซ่อนตัวไม่ออกไปจากที่นี่ทำให้อีริกโดนจับตัวไปแค่คนเดียวอีริกโดนทหารจับตัวมาหาหัวหน้าของเขาที่มีชื่อว่าลิกและเหมือนอีริกและลิกนั้นรู้จักกันเพราะทั้งคู่เคยทำงานและเป็นทหารด้วยกันในอดีตโดยลิกก็รู้ฝีมือความโหดเหี้ยมของอีริกดีทำให้อีริกได้ถามลิกไปว่าทำไมไม่ฆ่าเขาซะจะส่งให้ทางการทำไมซึ่งลิกก็ได้บอกว่าเขาน่ะไม่สนใจตัวอีริกหรอกแต่ที่เขาต้องส่งอาชญากรให้ทางการอยู่เรื่อยๆก็เพื่อผลประโยชน์ทางนั้นให้ทางการน่ะรู้ว่าที่นี่มีอาชญากรและจะได้จ้างเขาต่อซึ่งอีริกก็ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วทำไมตอนที่เขาจับได้ว่าภรรยามีชู้เขาจึงได้ไปฆ่าภรรยาของเขาและชู้ของเธอด้วยตัวของเขาเองจากนั้นก็เอาศพไปฝังแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาจับเขาได้เลยเขานั้นไม่ชอบลิกที่บอกว่าตั้งใจทำงานแต่จริงๆแล้วลิกน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันเรกับวิ่งเข้ามาที่นี่พร้อมปืนจากนั้นก็รัวกระสุนใส่ลิกจนเขานั้นได้เสียชีวิตลงไปคาที่พร้อมกับมาแก้มัดให้กับอีริกและพาอีริกหนีออกไปจากค่ายนี้โดยการขุดรูหมารอดที่รั้วของค่ายทหารจนเขานั้นสามารถพาอีริกหนีออกมาจากที่นั้นได้สำเร็จพร้อมกับออกเดินทางตรงไปที่คารูนต่อระหว่างทางพวกเขาก็ได้แวะร้านค้าเพื่อเติมน้ำมันและซื้อกระสุนปืนอีริกนั้นไม่มีเงินจ่ายแต่เรก็ได้เข้ามาจ่ายเงินค่าน้ำมันและซื้อกระสุนปืนให้อีกดูเหมือนว่าเรจะช่วยอีริกไว้เป็นอย่างมากและพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไม่นานพวกเขาก็ได้ถึงคารูนโดยที่นี่ก็เป็นเมืองร้างเช่นกันแต่มีบ้านอยู่หลังเดียวเท่านั้นที่มีคนอยู่พี่ชายของเขาและเพื่อนอีกสองคนคงอยู่ในนั้นพร้อมกับเจ้าของบ้านอีกคนหนึ่งส่วนคนที่นัดว่าจะมาเจอคงมาพรุ่งนี้เช้า อีริกจึงได้บอกว่างั้นวันนี้ให้พักก่อนพรุ่งนี้ค่อยลงมือพวกเขาได้ตั้งแคมป์ไฟอยู่ข้างนอกเรก็ได้ถามว่าคุณน่ะจะฆ่าพี่ชายของผมไหมถ้าอีริกไม่ฆ่าเรเขาบอกว่าเขาจะฆ่าพี่ชายของตัวเองโดยมือของเขาเองเพราะเขานั้นแค้นที่พี่ชายทิ้งเขาไว้แบบนั้นซึ่งอีริกก็ได้บอกให้เรน่ะเข้านอนได้แล้วจากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาในขณะที่เฮนรี่อาชีและคาเลฟกำลังนอนหลับอยู่อีริกได้ย่องเข้าไปภายในบ้านพร้อมกับปลุกอาชีและคาเลฟเอาปืนจ่อพวกเขาเอาไว้และให้พวกเขาเงียบๆจากนั้นก็ให้นั่งรวมตัวกันส่วนในฝั่งของเรเขาได้แอบเข้าไปภายในห้องของเฮนรี่และได้เอาปืนจ่อเฮนรี่ซึ่งในตอนนั้นเฮนรี่ก็ได้ตื่นพอดีเขาก็ได้ถามน้องชายว่าทำแบบนี้ทำไมแต่เรก็บอกว่าเป็นเพราะว่าเฮนรี่น่ะทิ้งเขาเฮนรี่ไม่รักเขาเหมือนเดิมแล้วและเฮนรี่ก็ผิดสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อว่าเฮนรี่ต้องปกป้องน้องชายแต่เฮนรี่ก็พยายามอธิบายว่าเขาน่ะไม่ได้ทิ้งแต่เขาคิดว่าเรน่ะตายแล้วซึ่งถ้าเขารู้ว่าเรยังมีชีวิตอยู่เขากลับไปช่วยแน่นอนแต่เรตอนนี้เขาไม่ฟังอะไรแล้วเขาได้รัวกระสุนใส่พี่ชายแต่มันก็ไม่โดนสักนัดเฮนรี่ได้สวนกลับมาเข้าไปที่คอของเรอย่างจังจนทำให้เรนั้นล้มลงกับพื้นอีริกได้ยินเสียงปืนและหันไปเห็นเรที่กำลังนอนดิ้นอยู่ที่พื้นเขาก็รู้ได้ทันทีว่าโดนเฮนรี่ยิงเขาจึงได้สังหารอาชีและคาเลฟลงไปก่อนพร้อมกับเดินตรงเข้าไปในห้องของเฮนรี่และเขาก็ได้เห็นเจ้าของบ้านอีริกได้รัวกระสุนใส่เจ้าของบ้านและเอาปืนชี้หน้าเฮนรี่แต่ก่อนที่เขาจะยิงเฮนรี่ก็ได้ถามว่าอีริกทำอะไรกับน้องชายของเขาเด็กอ่อนแอที่ไม่สู้คนไม่กล้าฆ่าใครแม้แต่คนเดียวทำไมวันนี้เรถึงกล้าที่จะมาฆ่าเขาแต่อีริกก็ได้ตอบไปว่าเขาน่ะไม่ได้ทำอะไรและยิงเฮนรี่จนเสียชีวิตลงไปส่วนเรที่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเขาก็ได้เสียชีวิตตามไปด้วยในที่สุดอีริกเขาก็ได้รถคืนแต่ก่อนออกไปจากที่นี่เขาก็ได้ฝังศพให้กับทุกคนพร้อมกับขับรถไปหาสถานที่เหมาะๆจากนั้นก็ถือพลั่วลงมาพร้อมกับจะขุดดินและได้ไปนำร่างสุนัขออกมาจากท้ายรถซึ่งสุนัขตัวนี้เป็นสุนัขที่เขารักเหมือนกับลูกแท้ๆของเขาเขานั้นเสียใจกับการจากไปของสุนัขของเขามากเขาอยู่กับความเสียใจมาหลายวันและเขาก็ต้องการหาที่อยู่สงบๆให้กับลูกชายของเขาแต่พวกโจรเฮนรี่ก็ได้เข้ามาขโมยรถและขโมยศพของลูกหมาตัวนี้ไปทำให้เขาออกตามล่าและเอาศพคืนมาจากนั้นเขาก็ได้กอดศพลูกหมาด้วยความรักพร้อมกับฝังมันและหนังเรื่องนี้ก็ได้จบไปครับในฝั่งของคะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ให้เรื่องนี้ไปที่ หกจุดสี่ คะแนนส่วนในฝั่งของ Rotten Tomato นักวิจารณ์ให้ไปที่ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คนดูให้ไปที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับสุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปอย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณทุกคนมากๆเลยสวัสดีครับ